ยิ่งเราพยายามจะหนีจากครอบครัวพาเทลเท่าไหร่ เราก็ยิ่งปะทะกับครอบครัวนั้น สิทธิ์ช่วยป้าไว้จากคนชั่วร้าย แต่เขาได้รับอะไรกลับมา คำกล่าวหา กล่าวหาว่าเขาทำร้ายคุณป้า ต้องยอมรับจริงๆนะดีๆพาเทล เธอทั้งกล้าไม่ละอายไม่ถอยหนียอมรับเลย
แม่ คนพวกนั้นต้องการอะไรจากเรานะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องทุกอย่าง มันก็กระทบกฤติกาไปหมด กฤติกากินไม่ได้ นอนไม่หลับ เป็นห่วงและห่วงมาตลอดเวลา ว่าโรชนีจะกลับมาบ้านนี้ แล้วถ้าโรชนี กลับมาที่บ้านนี้ ความสงบสุขของบ้านเรา มันก็ต้อง หายไปแน่นอน ทำไมนะเมื่อไหร่ที่สิทธิ์เจอโรชนี สิทธิ์จะตาบอดเห็นผิดเป็นถูกมาตลอด แต่ผมก็ พยายามจะอธิบายให้กฤติกาฟังเอง
ไม่แม่แม่จะไปคุยกับกิติกาเอง รัฐเวียแม่คุยเองนะ
ไม่ไม่แม่ ช่างมันเถอะแม่ แม่ห่วงมามากแล้ว ไม่ต้องห่วงกฤติกาเลยครับแม่ ผมจะจัดการเอง ตอนนี้แม่ตั้งใจ แค่เรื่องเดียวเถอะตั้งใจว่าอย่าให้โรชนี กลับมาที่บ้านนี้นะครับเข้าใจนะแม่
โรชนีไม่มีทางได้กลับเข้ามาบ้านนี้ ตราบใดที่แม่ยังอยู่ที่นี่ล่ะ
แต่ว่าแม่ แม่ไม่รู้จักโรชนี โรชนีเนี่ย เธอทำได้ทุกอย่าง ดูนี่สิ
อะไรเหรอ
แม่ นี่คืออาวุธ ที่โรชนีใช้เพื่อกดดันสิทธิ์ ถ้าเราต้องการให้ความสงบสุขเกิดขึ้น เราจะต้องใช้อาวุธนี้ ให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเราเอง
แล้ว ยังไงล่ะ
ผมจัดการเอง ผมมีแผน หลังจากที่โรชนีเอาใบหย่าให้แก พ่อว่ามันสำคัญนะ ที่เราต้องรู้ว่าใครใส่ความลูก
ไม่พ่อ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมันสำคัญที่ โรชนี เธอต้องเชื่อใจผม เธอควรจะเชื่อว่าผมไม่รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้ ปัญหาของเรามันจะจบเหรอถ้าเราหย่ากันแต่ผมยอมรับว่า ครอบครัวของเราทะเลาะกันมีความเครียดกันหมด แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมแพ้ถ้าเราทะเลาะกันเราก็ต้องคุยกันสิ เราต้องปรับความเข้าใจกัน ความสัมพันธ์มันถึงจะดำเนินต่อไป แต่ว่าการหนีถอยแบบนี้และการยอมแพ้แบบนี้มันไม่ใช่ทางออกเลย ครอบครัวเราจะไม่มีทางมีความสุขได้มันไม่เข้าท่าเลยผมว่าเราต้องคุยกัน ต้องปรับความเข้าใจกัน
สิทธิ์ ต้องการอะไรกันแน่บอกพ่อมา
การสนับสนุนจากพ่อ ผมอยากให้พ่อช่วยผม จัดการเรื่องนี้ให้จบๆลงซะ ความสัมพันธ์ของเราจะได้ดีขึ้น
ไม่ต้องห่วง พ่ออยู่ข้างแกเสมอไปไม่ว่ายังไง
ขอบคุณนะพ่อ
โอ้ สวัสดีสิทธา
ป้าคะหนูไม่ได้เกลียดอะไรป้านะแต่หนูไม่อยากจะให้สิทธิ์ ต้องโดนคนบ้านนั้นเป่าหู หรือว่าปั่นหัวอีก
ซิมรานขอละฟังป้าก่อนมันสำคัญมากที่ป้าจะต้องคุยกับสิทธาตอนนี้ให้ป้าคุยกับเขาสักครั้งหนึ่งนะ ซิมรานฟังนะถ้าเธอเคยนับถือป้าบ้างในชีวิตก็ฟังป้าบ้างเถอะ มันสำคัญมากที่ป้าต้องคุยกับสิทธิ์ โรชนีกำลังจะแต่งงานกับคนอื่นด้วยอารมณ์ชั่ววูบของเธอ
แล้วมันผิดตรงไหนกันล่ะคะ โรชนีจะได้เดินหน้าต่อไปในชีวิตยังไงล่ะ
นี่พูดอะไรของเธอนะซิมราน ชีวิตของหลานป้ากำลังจะพังลงนะเพราะว่าทิฐิของคนเป็นแม่ทั้งสองนะ นี่ฟังนะซิมราน โรชนียังเป็นภรรยาของสิทธิ์อยู่เธอไม่มีทางแต่งงานใหม่ได้ถ้าไม่หย่าก่อน ขอละ ขอให้ป้าได้คุยกับสิทธาหน่อยนะ
ป้าคะไม่แน่พระเจ้าอาจจะต้องการแบบนี้ก็ได้ ไม่แน่นี่คือโชคชะตาที่จะต้องเกิดขึ้นมา มันก็ดีแล้วล่ะค่ะถ้าโรชนีจะแต่งงานใหม่ เธอจะได้ลืมสิทธิ์ สิทธิ์ก็จะได้ลืมโรชนีด้วย
ซิมรานขอละฟังป้าหน่อยนะ
ป้าคะขอละ หนูคุยเรื่องนี้ไม่ได้ สวัสดีค่ะ เราต้องเอาลายเซ็นของสิทธิ์ไปเซ็นใบหย่าให้ได้ เพื่อความสุขของครอบครัวเรา โรชนีต้องแต่งงานใหม่
มันสำคัญมากที่เราต้องได้คุยกับสิทธิ์ พระเจ้า เราโทรหาสิทธิ์ไม่ได้เลย เราต้องไปเจอเขา เราต้องอธิบายให้เขาฟัง ไม่งั้นเกิดหายนะแน่
ไม่แม่ แม่จะทำแบบนั้นไม่ได้
ขอโทษนะสิทธิ์ ที่แม่จะต้องหลอกลูกโกหกลูกแบบนี้ แต่แม่ทำแบบนี้ก็เพื่อชีวิตของลูกเองนะ คนเป็นแม่น่ะมีแต่อยากจะให้ลูกมีความสุข แม่ทำก็เพื่อลูกทั้งนั้น
นี่แม่ รำสิงจะมาขอลายเซ็นผมให้เซ็นเอกสารของบริษัท
เออใช่ใช่ก็ฝากแม่มาแล้วเซ็นสิ
ไหนดูสิเซ็นเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะเซ็นหน่อยนะเซ็นด้วย นี่สิทธิ์ เดี๋ยวนี้ลูกไม่กินอาหารเช้าเลยนะ อย่างน้อยๆก็ดื่มน้ำหน่อยนะสิทธิ์ลูกทำงานหนักมากอย่างน้อยก็ดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยสิ
นี่แม่เดี๋ยวก่อนนะผมขอละ
แม่รู้ว่ามันสำคัญมากแต่ดื่มน้ำก่อนเถอะนะ โอเคเดี๋ยวนี้ไม่เชื่อฟังแม่แล้วสินะ
นี่แม่เอกสารพวกนี้สำคัญมาก
แม่รู้ว่ามันสำคัญมากแต่นี่ก็สำคัญมากเหมือนกัน
อืม ฮัลโหล โอ้ไงคุณดาวเป็นไงบ้าง เออครับ ไม่ผมอยู่บ้านครับกำลังเซ็นเอกสารอยู่ เออไม่โอเคโอเค แล้วเออลูกค้ามาถึงหรือยังครับ
เออตรงนี้นะ
อ๋อเหรอเออดีมากเลยบอกให้เขารอหน่อยนะให้เขารอสักสิบห้านาทีผมจะไปถึง อีกสิบห้านาทีไม่เกินนั้น โอเคนะ โอเคครับเรียบร้อยผมเสร็จละโอเคกำลังไปนี่แม่ เออ บายแม่
เอาดื่มน้ำให้หมดนะเร็วเข้าอ๋ออะไรกันสิทธิ์
ดีแม่ผมต้องไปแล้วผมสายแล้วบาย
เอาเอกสารล่ะ
สวัสดีจ้ะ
อ้าวป้า
ป้าหวังว่าจะไม่ได้มารบกวนนะ
ไม่ครับ ขอบคุณมากนะครับป้า
ยินดีต้อนรับจ้ะ
สบายดีไหมครับ
สบายดีที่จริงแล้วป้ามีความสุขมาก ที่ลูกจะได้ให้ความสุขกับโรชนีนะ รู้ไหมจ๊ะ บางทีเรื่องมันก็เกิดขึ้นได้ คนที่ทำให้เรามีความสุขอาจจะอยู่ใกล้ตัวเราพรหมลิขิตของเรามักจะเล่นตลกกับเรา ให้คนรักมาอยู่ใกล้ตัวแต่เรามองข้าม โรชนีก็มองข้ามเหมือนกัน โรชนีมองว่าลูกสองคนเป็นเพื่อนรักกัน แต่เธอไม่เคยรู้ตัวเลยว่าลูกสองคนเกิดมาคู่กัน
ป้าครับผมหวังว่าผมจะไม่ทำให้ป้ากับโรชนีผิดหวังนะครับ
ลูกทำเกินคาดมากแล้ว นี่ลูกๆมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มิหิกาบอกมาจ้ะทำไมต้องลังเลมีอะไรก็บอกมาได้เลย
ที่จริงแล้วอย่าเข้าใจผิดนะคะ แต่ว่าคุณเอาสินสอดมาแล้วมันก็ ก็ดี แต่การแต่งงานครั้งแรกของโรชนีล่ะ เธอเออ เธอยังไม่หย่าเลยนี่นะ ถ้าหากว่าไม่หย่าแล้วจะแต่งงานใหม่ได้ยังไงกันล่ะ ฉันหวังว่าคุณคงจะเข้าใจนะ แล้วเราจะทำยังไงกันต่อไปล่ะถ้าสิทธาน่ะ ไม่ยอมหย่ากับโรชนี
ก็ใช่นะ ป้าเข้าใจ
เออขอขอตัวสักครู่ครับ ฮัลโหล การจัดการแต่งงาน มันไปได้สวยสินะ ดีมากถ้านายอยากจะได้อะไรที่ดีกว่านั้น มาที่บ้านเก่าของดีๆสิ มาตอนนี้เลยฮัลโหล ฮัลโหล แขกอยู่ด้านหลัง ขบวนก็กำลังเดินทาง เจ้าบ่าวเจ้าสาว กำลังจะแต่งงานกัน เข้าประตูวิวาห์
ฉันอยากเจอสิทธาคุรนาค่ะ บอกเขาหน่อยว่ามันด่วนมากนะคะ ได้โปรด
คุณยาย เอ่อ มาที่นี่ได้ยังไงครับ หืม
ฉันอยากจะเจอกับสิทธาฉันอยากจะคุยกับเขา ฉันไม่คุยกับเธอหรอก
จะคุยกับใครก็คุยได้ แต่ฟังผมก่อนก็แล้วกัน นี่คือ สำนักงานของตระกูลคุรานาบริษัทเราขายบ้าน เท่าที่รู้นะ พวกยายนะ่ะไม่มีเงินที่จะซื้อบ้านนี่ แล้วมาทำอะไรที่นี่ล่ะ
มันไม่สำคัญหรอกนะที่จะพูดเรื่องซื้อขายกันตลอดเวลานะ
ขอโทษกันแล้วกันนะ แต่ว่ายายไม่มีสิทธิ์ที่นี่ ถ้ามีเวลาว่างมากนักก็ไปซะ เราไม่ว่างมาไร้สาระ เวลาของเรามีค่าเข้าใจไหม ถ้าไม่ออกไปเราจะให้ยามมาลากคอออกไปเชิญ
ฉันไม่ไปถ้าไม่เจอสิทธา
โอ้พระเจ้า คนเราเนี่ยนะ ยอมหักไม่ยอมงอ เหมือนกับว่าผมเนี่ย จะต้องเป็นคนจัดการ
ทำอะไรนะรัฐเวียฉันอยากจะคุยกับสิทธานะ รัฐเวีย
ใช่ เธอเป็นแม่ของฉันค่ะ เห็นเธอบ้างไหมคะ โอ้ แม่ หายไปไหนมา
คุณยาย ไปไหนมาน่ะ เราเป็นห่วงกันมากเลยนะคะ
แม่ทำไมไม่บอกเราก่อนจะไปล่ะ เราเป็นห่วงกันมากเลยนะ อะไรอีกล่ะ
คุณยาย ยายไปหาสิทธามาใช่ไหม
แม่หนูบอกหลายครั้งแล้วนะว่าอย่าทำแบบนี้ แล้วเป็นอะไรเขาด่าแม่มาเหรอ
คุณยายคะทำไมถึงทำแบบนี้
เพราะว่าพวกเธอทำผิดที่สุด ทำผิดโดยการทำลายความสัมพันธ์ในครั้งนี้ การแต่งงานมันคือสายสัมพันธ์หลายชาติ ยายไปหาสิทธาตมา แต่ก็ไม่เจอ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ สิทธาตไม่ได้พูดอะไรไม่ดี สิทธาตไม่เคยทำอะไรให้ต้องเสียใจ สิทธาตกับโรชนีเกิดมาคู่กัน เข้าใจนะ ไม่มีใครหยุดพวกเขาได้
ฉันหยุดมันแล้วล่ะ
ซิมราน หมายความว่ายังไง
ใบหย่า ใบหย่าที่สิทธาตเป็นคนเซ็น แสดงว่าความสัมพันธ์มันจบแล้ว อยากจะแต่งงานใหม่ใช่ไหมโรชนี แต่งได้เลยนะ สิทธาตอนุญาตแล้วล่ะ
เธอนี่ซนจริงๆเลยนะ ทำไมชอบไปไหนมาไหนคนเดียวแบบนี้ ใครกันนะที่ทิ้งให้เธออยู่คนเดียวแบบนี้
ฉัน ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเธอนะ จะปล่อยฉันไปง่ายขนาดนี้ เธอเซ็นเอกสารโดยไม่ถามฉันสักคำเดียวเลย แต่ก็ดีแล้วล่ะ ฉันทนเห็นครอบครัวฉันเจ็บไม่ได้อีกแล้ว แต่อย่างน้อย เธอก็น่าจะเอาเอกสาร มาให้ฉันด้วยตัวเองสิ ไม่ใช่ส่งแม่เธอมาแบบนี้ ไม่แน่เราอาจจะ ไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้สิทธัต สิทธัต
นี่มันมากเกินไปแล้วนะ กล้าดียังไงถึงโทรมานี่ทั้งที่เกิดเรื่องขนาดนี้
แต่ว่าแม่ยาย
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วก็ไม่ต้องโทรมาอีกอย่ามายุ่งกับชีวิตพวกเราจะดีกว่านะ
นี่แม่ยายแม่ยายนี่จริงๆเลยนะคุยกันกี่ครั้งก็พูดอะไรซ้ำๆเดิมๆทุกครั้งเลยอ่ะฟังนะผมไม่สะทกสะท้านหรอกเนอะ ไม่เอานะ อย่าดื้อเลยนะแม่ยาย ทำตัวดีๆหน่อยขอสายเมียผมหน่อยบอกเธอว่าที่รักจะคุยด้วย
ฉันไม่อยากจะหยาบคายกับเธอแต่ฟังซะ
หืม หืม
เสร็จ แล้วนี่จะรีบไปไหนนะตอนนี้
ก็เหมือนเดิมนะพ่อแม่ยายก็ดราม่าอีกแล้วผมจะไปที่นั่นไปจัดการหน่อยผมกำลังจะดีกับโรชนีแต่เธอจะตัดสายสัมพันธ์ของเรา มันผิดมากเลยพ่อต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยผมไปดูหน่อยนะ
เออเดี๋ยว พ่อจะไปด้วย
ไม่พ่อผมจัดการเองได้นะเจอกันบาย
โอเคลูก รู้สึกแปลกๆจริงๆด้วยพรุ่งนี้ในวันโฮลีเราจะจัดงานโฮลีกันหน่อยเพื่อต้อนรับลูกสะใภ้กับลูกชาย แล้ว ทำไมปัญหายังไม่จบสักทีนะ เฮ้ย
โรชนีแม่จะเก็บโทรศัพท์ไว้กับแม่เขาจะโทรมาอีกแน่นอน ไม่อย่างนั้นลูกก็จะต้องเสียใจอีก เอาล่ะเก็บของได้แล้วเราจะไปโลนาวาลากัน ไปฉลองโฮลีครั้งแรกและลูกจะได้แต่งงานกับยาสักที เจอกันข้างนอกนะ
ยาชกับเรางั้นเหรอ?